สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮไม่ใช่
นะคะว่าเขาได้เยอะเหมือนเราหรือเปล่าเนาะไปกันเลย
น้ำส้มค่ะ มีชาไทยชาเขียว ได้กำไรก็ไปหยอดเพิ่ม
จำนวน 8,300 บาทนะคะ
สวัสดีค่ะ พบกับเต้งหนาว channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตในส่วนของ การออมเงินนะคะของพี่ๆกับน้องๆท่านอื่นนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการ 2020 My Challenge นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาออมตังได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เขาได้รับผลกระทบจากโควิดหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเขาได้เยอะเหมือนเราหรือเปล่าเนาะไปกันเลย
สวัสดีค่ะ น้องเฟิร์นนะคะ จากการออมเงินตั้งแต่ต้นปีจนถึงเดือนนี้นะคะ ก็ยังออมอยู่แล้วก็ช่วงโควิดหารายได้เสริมค่ะ เป็นทำสลัดโรลแล้วก็น้ำส้มค่ะ มีชาไทยชาเขียว ได้กำไรก็ไปหยอดเพิ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเปรี้ยวเองนะคะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะคะ เงินออมนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังออมเงินอยู่นะ ก็ target ที่เราตั้งไว้ก็คือออมวันละ50 บาท ถ้ามีมากกว่าวันไหนได้แบงค์20มาหลายแบงค์50มาหลายใบก็จะออมไปเลยนะคะ ก็จะออมเผื่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็ออมมาประมาณ4 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ค่ะ ยอดสรุปยอด ออมก็ จะสรุปเป็นรายเดือนนะคะ ค่ะ เดือนแรกนะคะ เดือนมกราคมก็ออมไปได้ 1,750 บาทนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ก็ 1,750 บาทค่ะ เดือนมีนาคมก็ 1,750 บาทนะคะ เดือนเมษาก็ 1,750 บาทนะคะ ตอนนี้เดือนพฤษภานะคะ ออมไปได้แล้ว 1,300 นะคะ รวมยอดทั้งหมดก็เป็นจำนวน 8,300 บาทนะคะ ก็อันนี้ก็คือ ออมสิน แล้วนี่ก็คือเงินออมนะคะ ซึ่งเปรี้ยว จะ นับรวมไว้เป็นปึกละ 1,000 บาทนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พอดีมันใส่ไม่ได้เยอะก็เลยต้องเก็บให้มันเรียบร้อยมันถึงจะใส่ได้ พอดีต้องนับยอดก็เลยเอารวมยอดก็เลยต้องเอามานับด้วย ว่าได้จำนวนเงินฝากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งว่าเราฝากไปได้ถึงไหนแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮไม่ใช่
ไปก่อน
<laughs> โอ้โห ก็หลังจากที่เรา โอ้โห เฮ้ยมีไฟดับ หลังจากที่เราทำภารกิจ เก็บเงินออมตาม ยูทูบเบอร์เต้งเนาะเราก็ตอนนี้ ต่ำๆนะครับก็วันละ20 4 เดือนผ่านไปก็เราตอนนี้มีเงินเก็บในกระเป๋าละ 2,400 นะครับแต่ว่าเราคงไม่ได้เก็บกันขนาดนั้นนะครับเราน่าจะมีการเก็บมากกว่านั้นในแต่ละท่านนะครับก็ ขอให้มีความสุขกับการสะสมเงินนะครับเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับว่า ปี ประมาณ 7,000 กว่าๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามา มีงานกัน โอเค
แล้วช่วงโควิด มีผลกระทบอะไรไหมคะ ได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ช่วงโควิดนะครับ เงินสะสมเราก็ยังสะสมตามเดิมเนาะแต่ว่าเราอาจจะได้มีการลดค่าใช้จ่ายจากการ work from home เราไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ
อืม เยี่ยมเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮไม่ใช่